ใครว่าผู้หญิงอยากแต่งงานทุกคน ถ้าคุณพร้อมจะทลายทุกความเชื่อเดิมๆ และค้นพบความจริงเบื้องหลังหัวใจสาวๆยุคใหม่ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะนี่คือเรื่องราวที่คุณไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose วันนี้เราจะมาเจาะลึกอีกหนึ่งปรากฏการณ์นั่นคือทำไมผู้หญิงไม่แต่งงาน หรือจะเรียกให้ตรงใจสาวๆยุคใหม่ก็คือ สาวๆเข้มแข็งเองได้ ไม่ต้องรอเจ้าชาย แต่ก่อนอื่นเลยนะ ถ้าใครกำลังคิดว่าผู้หญิงสมัยเนี้ยแต่งงานยาก ลองฟังบทเนี้ยให้จบก่อน แล้วคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องแต่งยาก แต่มันเลือกยากครับผมเตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาดูกันว่าอะไรคือเหตุผลเบื้องหลังการเป็นสาวโสด สวยและสตรอง ส่วนที่ 1 เหตุผลแบบสาวยุคใหม่ เหตุผลแรกที่ทำให้เจ้าสาวยุคนี้ไม่ยอมสละโสดง่ายๆ เหตุผลที่ 1 อาชีพต้องมาก่อน อีกฝ่ายค่อยว่ากัน สาวสมัยเนี้ยคิดกันชัดเจนเลยครับว่าความรักหาได้ แต่ความสำเร็จในการงานต้องสร้างเอง ผู้ชายบางคนอาจจะบ่นว่าผู้หญิงสมัยเนี้ยใจแข็ง แต่จริงๆแล้วพวกเธอรู้ว่าเงินเดือนตัวเองน่ะไม่ทิ้งกันแน่นอน แต่คนน่ะอาจจะทิ้งกันเมื่อไหร่ก็ได้ การสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างความมั่นคงให้ตัวเองก่อน จึงสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด เหตุผลที่ 2 ยุคนี้ผู้หญิงฉลาดเลือกนะ ยุคนี้ผู้หญิงไม่ได้มีแค่ปริญญาตรี ปริญญาโทนะครับ บางคนทะลุไปถึงปริญญาเอก ดูซีรีส์เกาหลี 50 เรื่อง ก็ยังได้ข้อคิด อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองไปเป็นร้อยเล่ม แล้วคุณคิดดูสิครับว่า พวกเธอจะยอมไปแต่งงานกับคนที่ยังถามอยู่เลยว่าไข่ดาวทำยังไง หรือคนที่ต้องให้สอนทุกเรื่องเหมือนลูกเลยเหรอครับ ก็ไม่นะ เหตุผลที่ 3 ชีวิตมีอิสระได้เวลาให้ตัวเอง ข้อนี้โดนใจสาวๆหลายคนแน่นอน สปาสัปดาห์ละครั้งช้อปปิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ที่ใจอยากเที่ยวกับแก๊งเพื่อนสาวเมื่อไหร่ก็ได้ทำไมต้องมานั่งขออนุญาตใครล่ะครับ อิสระแบบนี้มันดีงามพระรามสี่จริงๆ มันดีจนบางทีก็เหงา แต่เหงาแค่พอดีๆนะ ไม่ได้เหงาจนต้องรีบหาใครมากอด ส่วนที่ 2 เหตุผลลึกซึ้งกว่าที่คิด จากที่หัวเราะกันไปหอมปากหอมคอในส่วนแรก คราวนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเหตุผลที่ซ่อนอยู่ในใจสาวๆกันบ้างนะ เพราะเบื้องหลังความโสดของพวกเธอ ไม่ได้มีแค่เรื่องตลกๆเท่านั้น แต่เต็มไปด้วยแง่คิดที่น่าสนใจทีเดียว ผู้หญิงเก่งกว่าที่คิด ผู้ชายเลยกลัวกว่าที่คิด ความจริงที่ต้องยอมรับในยุคนี้คือ ผู้หญิงสมัยนี้เก่งมาก ทำงานเก่ง ดูแลตัวเองได้ดีเยี่ยม แถมยังบริหารจัดการชีวิตได้อย่างลงตัวสุดๆ ซึ่งนี่เองที่ทำให้ผู้ชายบางคนรู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกว่าตัวเองไม่จำเป็นสำหรับเธอ หรือกลัวว่าจะตามเธอไม่ทัน กลัวว่าจะไม่มีคุณค่าพอที่จะยืนเคียงข้างเธอได้ นี่แหละครับคือปัญหาใหญ่ของความสัมพันธ์ในยุคใหม่ คติข้อหนึ่งอยากให้จำไว้เลยนะครับว่า ความเก่งของผู้หญิงอ่ะไม่ได้หมายความว่าเธอไม่ต้องการคู่ชีวิต แต่หมายความว่าเธอมีสิทธิ์เลือกได้ต่างหาก เธอเลือกคนที่คู่ควรกับความเก่งของเธอ เกณฑ์มันสูงไปไหม หรือแค่เลือกสิ่งที่ดีที่สุด เอาจริงๆนะครับ บางคนน่ะอยากได้หนุ่มที่หล่อรวย ใจดี ฉลาดเข้าใจ ขี้เล่น มีเสน่ห์แต่ไม่หยิ่ง เฮ้ย เนี่ยมันรายการยาวกว่าเมนูอาหารร้านดังซะอีก แต่รู้ไหมครับว่ามันไม่ผิดเลย ที่เราอยากได้คนที่ดีที่สุด เพราะในขณะเดียวกัน เราเองก็เป็นคนที่ดีที่สุดให้เขาเหมือนกันนี่นา การตั้งเกณฑ์ก็เหมือนการกำหนดทิศทางชีวิตของตัวเองละครับ คติข้อ 2 การมีเกณฑ์ที่สูงไม่ใช่เรื่องผิด แต่การยึดติดจนไม่ยืดหยุ่นต่างหากที่อาจทำให้เราพลาดคนดีๆ ที่เหมาะกับเราไป ลองเปิดใจมองโลกกว้างขึ้นอีกนิดนะครับ เจ็บมาแล้วเลยต้องระวัง ข้อนี้เป็นเหตุผลที่ฟังแล้วน่าเห็นใจที่สุด เพราะสาวๆบางคนเคยโดนหลอก เคยโดนทิ้ง เคยให้ทุกอย่างในความสัมพันธ์ เลยทำให้ตอนนี้เธอต้องบอกกับตัวเองว่า ก่อนจะให้หัวใจใคร ขอให้สมองตรวจสอบให้ดีก่อน นี่แหละครับคือความฉลาดที่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง การป้องกันตัวเองไม่ให้เจ็บซ้ำๆ มันคือสัญชาตญาณของการเอาตัวรอด ส่วนที่ 3 สังคมกับผู้หญิงโสด เอาละครับ หลังจากเจาะลึกไปในใจสาวๆกันแล้ว คราวนี้เรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นคือแรงกดดันจากสังคมครับ บอกเลยว่างานนี้มีจิกกัดแบบเจ็บๆคันๆกันทั่วหน้า คุณป้าคุณน้าสายสู้ซ่า และคอมเมนต์สุดปวดใจ ใครเป็นบ้างครับ ไปงานแต่งเพื่อนทีไร คุณป้าต้องเข้ามาพร้อมกับคำถามยอดฮิต หลานเมื่อไหร่จะมีข่าวดีบ้าง พอเราตอบไปว่ายังไม่รีบค่ะ คุณป้าก็ต้องสวนกลับมาทันทีว่า อายุเยอะขึ้นแล้วนะ ผู้ชายดีๆเขาหมดแล้ว โห อยากจะตอบกลับไปดังๆเลยนะครับว่า คุณป้าครับ ผู้ชายดีๆน่ะไม่ได้หมดไปไหนหรอกครับ แต่ผู้ชายที่คิดแบบคุณป้านี่แหละที่อาจจะหมดไปแล้ว การแสดงความหวังดีแบบเนี้ยบางทีมันก็สร้างแรงกดดันแบบไม่รู้ตัวจริงๆนะ สื่อกับมายาคติ เจ้าหญิงรอเจ้าชาย เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่า ผู้หญิงต้องมีเจ้าชายมาช่วย ซีรีส์หลายเรื่องก็สอนว่าความรักคือทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต แต่พอโตขึ้นมาเจอชีวิตจริงครับ ความจริงสอนว่าความรักไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้นะจ๊ะ มันคือมายาคติที่สร้างขึ้นมาให้ผู้หญิงรู้สึกว่าต้องมีคู่ชีวิตถึงจะสมบูรณ์แบบ ซึ่งบางทีมันก็ห่างไกลจากความเป็นจริงไปเยอะเลย มาตรฐานอายุที่ไม่เท่ากันระหว่างชายหญิง ข้อนี้คือที่สุดของความเจ็บปวดนะครับ ผู้หญิงอายุ 30 แล้ว ยังไม่แต่งเรียกว่าสาวแก่ พอ 35 แล้วยังไม่แต่งเรียกว่าสาวแก่ขั้นวิกฤต แต่พอกลับกันครับ ผู้ชายอายุ 40 แล้วยังไม่แต่งยังเรียกว่าหนุ่มในวัยทำงาน หรือพ่อหนุ่มเนื้อหอมอยู่เลย โห มาตรฐานมันคู่กันมากเลยนะครับ ใครกำหนดกันนะว่าอายุเท่านี้แล้วต้องแต่งงาน ส่วนที่ 4 ผู้หญิงสมัยใหม่กับความคาดหวังดั้งเดิม เดินทางมาถึงอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องขีดเส้นใต้หนาๆเลย นั่นคือความคาดหวังแบบดั้งเดิม ที่ยังคงวนเวียนอยู่ในสังคมเรานี่แหละครับ ซึ่งมันดันไม่ค่อยจะเข้ากับผู้หญิงยุคใหม่ ที่เรากำลังพูดถึงเลยนะสิปัญหาจากแนวคิดภรรยาอุดมคติแบบโบราณ ยอมรับกันเถอะครับว่าผู้ชายบางคน วงเล็บและสังคมบางส่วน ยังคงมีความคิดฝังหัวว่า ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วจะต้องทำงานบ้าน เลี้ยงลูก ดูแลสามี ปรนนิบัติพ่อแม่ผัว แล้วยังต้องทำงานประจำเพื่อหาเงินเข้าบ้านด้วยนะคือฟังดูดีใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อนนี่มันไม่ใช่แค่ภรรยาแล้ว นี่มันคือ
Personal assistant.
บวกแม่บ้านบวกพี่เลี้ยงเด็กบวกพยาบาล รวมกันอยู่ในคนเดียว แถมไม่มีวันหยุดไม่มีโอทีลองคิดดูสิครับว่าผู้หญิงยุคใหม่ที่ทำงานนอกบ้านก็เหนื่อยแทบแย่ละ จะเอาแรงที่ไหนไปทำทุกอย่างที่ว่ามา ผู้หญิงรู้คุณค่าของตัวเองแล้ว นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆนะ สาวสมัยนี้ไม่ได้มองหาแค่ใครสักคนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกับเธออีกต่อไป แต่พวกเธอต้องการคนที่พร้อมจะแบ่งปันชีวิตกับเธอ มันต่างกันนะ การใช้ชีวิตคือการที่ใครคนหนึ่งมาอยู่ในชีวิตเราเฉยๆ แต่การแบ่งปันชีวิตคือการที่เราทั้งสองฝ่าย พร้อมจะแชร์ความสุข ความทุกข์ หน้าที่ความรับผิดชอบ การเติบโตไปด้วยกัน พวกเธอรู้ว่าตัวเองมีดี มีความสามารถ และไม่จำเป็นต้องลดคุณค่าตัวเองเพื่อใคร อยากให้ผู้หญิงทุกคนจำไว้เลยนะครับว่า การรู้จักคุณค่าในตัวเอง ไม่ใช่ความหยิ่ง แต่มันคือความฉลาดต่างหาก เพราะเมื่อคุณรู้จักค่าตัวเอง คุณก็จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณ ส่วนที่ 5 เกมโชว์เดาใจสาวโสด มาลับสมองกันอีกครั้ง เอาละครับคุณผู้ฟังได้เวลาสนุกกันละ หลังจากที่เจาะลึกทุกมุมมองของสาวๆกันไปพอสมควร คราวนี้เราจะมาเล่นเกมสนุกสนุกที่จะช่วยให้คุณเข้าใจโลกของสาวโสดได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น กับเกมเดาใจสาวโสด ผมจะให้สถานการณ์ แล้วคุณผู้ฟังลองเดาดูสิครับว่าทำไมสาวคนนี้ถึงยังไม่ยอมสละโสดกันนะ ใครเดาถูกรับคำชมจากผมไปเลย พร้อมแล้วใช่ไหมไปกัน สถานการณ์ที่ 1 สาวสวยวัย 32 ปี การงานเป๊ะ รายได้ปัง แถมยังดูแลตัวเองได้ดีเยี่ยม ดูเหมือนชีวิตจะสมบูรณ์แบบทุกอย่าง แต่ทุกครั้งที่ใครพูดถึงเรื่องแต่งงาน เธอจะตอบว่าฉันว่าฉันยังไม่พร้อมเลย คุณผู้ฟังคิดว่าสาวคนนี้เป็นอะไรครับ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเฉลย สาวคนนี้เข้าข่าย
Perfectionist syndrome.
อยากสมบูรณ์แบบก่อนแต่งครับ เธอเชื่อว่าทุกอย่างต้องพร้อมที่สุด ต้องพร้อมกว่านี้ ต้องมีเงินเก็บเยอะกว่านี้ ต้องเก่งกว่านี้ คือจะแต่งทั้งทีมันต้อง perfect สถานการณ์ที่ 2 มาที่สาวคนต่อไป เธอคนเนี้ยเคยเจอแต่ความรักที่เจ็บปวด เจอแต่ผู้ชายขี้โกหก ขี้หึง ขี้ควบคุม จนตอนเนี้ยเธอรู้สึกว่าอยู่เป็นโสดสบายใจกว่าเยอะ คุณคิดว่าอะไรคือเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจของเธอคนนี้ครับ ให้เวลาคิด ติ๊กติ๊กต๊อกต๊อกคำตอบก็คือ สาวคนเนี้ยกำลังเผชิญกับ
Trust issues.
ไว้ใจยากมากแล้วครับ เพราะเคยเจ็บ เคยผิดหวังกับความรักมามาก ทำให้กำแพงใจสูงขึ้นตึก100 ชั้น กลัวการให้ใจกับใครไปแล้วจะทำให้เจ็บซ้ำๆอีกนั่นเอง สถานการณ์ที่ 3 ปิดท้ายที่สาวคนนี้ครับ เธอสวย เธอเก่ง เธอไม่ได้กลัวการมีคู่ แต่สิ่งที่เธอต้องการคือ คนที่เข้าใจเธอจริงๆ ไม่ใช่คนที่เข้ามาเพื่อเปลี่ยนเธอ เธอไม่ได้มองหาเจ้าชาย แต่เธออยากจะเจอใครสักคนที่จะรักเธอในแบบที่เธอเป็น คุณคิดว่าสาวคนนี้เธอกำลังตามหาอะไรอยู่กันแน่ คำตอบสุดท้าย สาวคนนี้คือผู้กำลังตามหา
Authentic love seeker.
แล้วความรักแท้ครับ เธอไม่ได้รีบร้อนที่จะแต่งงาน แต่อยากเจอคนที่เข้าใจ ยอมรับ และพร้อมที่จะเติบโตไปพร้อมกัน โดยที่ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนใคร หรือต้องถูกใครเปลี่ยน เดาใจสาวโสดกันได้ถูกบ้างไหม สนุกกันหรือเปล่า หวังว่าเกมนี้จะช่วยให้คุณผู้ชายเข้าใจโลกของสาวๆ มากขึ้น และช่วยให้คุณผู้หญิงได้สำรวจใจตัวเองกันนะครับ ส่วนที่ 6 ทางออกแบบสร้างสรรค์ วงเล็บหาจุดลงตัวให้หัวใจ เอาละครับคุณผู้ฟัง ทำไมผู้หญิงไม่แต่งงาน หลังจากที่เราเจาะลึกทุกแง่มุม ทั้งเหตุผลฮาๆลึกซึ้ง ไปจนถึงแรงกดดันจากสังคม ถึงเวลาที่เราจะมาคุยกันถึงทางออก และ solution สร้างสรรค์ ที่จะช่วยให้ทุกคนไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่ ได้เจอความสุขในแบบที่ต้องการ คติที่ 1 หาสมดุลใหม่ในโลกที่หมุนไปข้างหน้าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงต้องปรับความคิด และมองข้ามมายาคติเก่าๆ ผู้หญิงที่เก่งและแกร่ง ไม่ได้หมายความว่าเธอไม่ต้องการความรัก หรือไม่ต้องการคู่ชีวิตนะ และในทางกลับกันผู้ชายที่ดีก็ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องการความสมบูรณ์แบบ หรือต้องพร้อมไปซะทุกอย่าง เราต้องเปิดใจเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ยอมรับในความแตกต่าง และหาจุดสมดุลที่ลงตัวให้เจอ คติที่ 2 ความรักแบบ partner หุ้นส่วนชีวิตที่แข็งแกร่ง ยุคนี้ความรักไม่ได้เป็นแค่เรื่องของเจ้าชายกับเจ้าหญิงอีกต่อไปนะครับ แต่คือการเป็นหุ้นส่วนชีวิตที่แท้จริง ไม่ใช่การมีผู้นำผู้ตามที่ตายตัว แต่คือการแบ่งปันทุกอย่าง ทั้งความสุขความทุกข์ หน้าที่ความรับผิดชอบ ช่วยเหลือกัน เติมเต็มซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเสียสละให้อีกฝ่ายหนึ่งอยู่ตลอดเวลา เมื่อมองเห็นคุณค่าของกันและกันในฐานะ partner ที่เท่าเทียม ความสัมพันธ์ก็จะแข็งแรงและยั่งยืน คติที่ 3 เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน เพื่อสร้างฐานที่มั่นคง บางทีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยความคาดหวังที่สูงลิบอาจเป็นอุปสรรคสำคัญ ลองทำความรู้จักกันในฐานะเพื่อนไปก่อนไหม ไม่ต้องรีบติดป้ายสถานะว่าแฟน หรือแต่งงาน ให้เวลาทำความเข้าใจกัน เรียนรู้ตัวตนที่แท้จริงของอีกฝ่าย ในแบบ สบายๆ ถ้าเป็นเพื่อนกันได้ดี มีความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้ง โอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นคู่ชีวิตที่ดีในอนาคตก็สูงขึ้นมากเลยนะครับ เพราะพื้นฐานของความรักที่ดี เริ่มต้นจากมิตรภาพที่แข็งแกร่งเสมอ ส่วนที่ 7 Message จากความจริงใจ แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะ เพื่อให้ podcast ของเราเข้าถึงหัวใจทุกคนมากขึ้น วันนี้เราจะมี voice message ที่จำลองเสียงจากสาวโสดตัวจริงมาให้ฟังกันครับ มาดูกันว่าพวกเธอคิดอะไรกันอยู่ voice message ที่ 1 เสียงผู้หญิงวัยรุ่นตอนปลายถึงวัยทำงาน สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำนะคะ อายุ 29 ค่ะ ทำงานธนาคาร ไม่ได้กลัวการแต่งงานเลยนะคะ เสียงตอแหลมากเลยอะแอดอะ แต่ยอมรับเลยว่ากลัวแต่งผิดคนค่ะ เห็นเพื่อนๆรอบตัวหย่ากันไปเยอะมาก บางคนแต่งแป๊บเดียวก็เลิกกันแล้ว หนูเลยรู้สึกว่าถ้าจะแต่งงานทั้งที อยากเลือกให้มันถูกตั้งแต่แรกไปเลยค่ะ นั่นแหละครับ คือความคิดที่ผู้หญิงหลายคนมีอยู่ในใจลึกๆเลยนะ ไม่ใช่ว่ากลัวการผูกมัดหรือกลัวชีวิตคู่ แต่กลัวการเริ่มต้นใหม่ที่อาจจะจบลงด้วยความผิดหวังซ้ำๆ ซึ่งก็เป็นความคิดที่สมเหตุสมผล และน่าเห็นใจมากๆครับ Voice Message ที่ 2 เสียงผู้หญิงวัย 30 ต้นๆ ที่มีความมั่นใจ สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนะคะ อายุ 33 ปี เป็นเจ้าของร้านอาหาร ตอนนี้กำลังทุ่มเทให้กับการสร้างธุรกิจให้เติบโตเลยค่ะ รู้สึกว่าถ้าแต่งงานตอนนี้คงจะไม่มีเวลาให้ครอบครัวได้เต็มที่แน่ๆ เลยคิดว่าอยากประสบความสำเร็จในสิ่งที่สร้างไว้ก่อน แล้วค่อยแต่งงานทีหลัง นี่คืออีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจนะครับเป็นการวางแผนชีวิตที่ชัดเจนและมุ่งมั่นในเป้าหมาย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆ แต่ก็อยากจะฝากข้อคิดไว้นิดนึงว่า ชีวิตไม่ได้มีแต่งงานนะครับ บางทีการมีคนรักที่เข้าใจ และพร้อมสนับสนุนอยู่เคียงข้าง อาจจะไม่ได้ดึงเราจากความสำเร็จ แต่มันอาจจะช่วยผลักดันให้ประสบความสำเร็จได้มากขึ้น และมีความสุขกับการเดินทางในชีวิตได้มากกว่าที่คิดก็ได้นะ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงบทสรุปของ podcast นี้ทำไมผู้หญิงไม่แต่งงานตลอดรายการที่ผ่านมาเราได้เจาะลึกทุกแง่มุมกันอย่างเข้มข้น และสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนคือ ผู้หญิงสมัยเนี้ยไม่ใช่ไม่อยากแต่งงาน พวกเธอแค่อยากแต่งงานในแบบที่มีความหมาย ไม่ใช่แต่งเพราะอายุมากแล้ว ไม่ใช่แต่งเพราะคนอื่นบอกว่าต้องแต่ง แต่แต่งเพราะเจอคนที่เหมาะสมที่พร้อมจะเดินเคียงข้างกันจริงๆ การรอคนที่เหมาะสมไม่ใช่ความขี้เกียจนะครับแต่มันคือการรู้คุณค่าของตัวเอง และการมีเกณฑ์ที่ชัดเจน ไม่ใช่ความจู้จี้จุกจิก แต่คือความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองที่พวกเธอมี เพราะชีวิตหนึ่งชีวิตมันมีค่าเกินกว่าจะเอาไปฝากไว้กับใครก็ได้ จริงไหมครับสำหรับ สาวทุกคนที่ยังโสดอยู่ตอนเนี้ยผมอยากจะบอกว่าโสดไม่ใช่การรอ แต่มันคือการเตรียมตัว เตรียมตัวให้เป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองก่อน แล้วเมื่อถึงเวลาคุณก็จะได้เป็นคนที่ดีที่สุด ให้คนที่ใช่ในอนาคตอย่างเต็มภาคภูมิ และสำหรับผู้ชายที่กำลังฟังอยู่ ถ้าคุณเจอผู้หญิงที่เก่ง และรู้คุณค่าตัวเอง ขอให้รู้ว่าเธอไม่ได้ต้องการคนที่มาทำทุกอย่างให้เธอ แต่เธอต้องการคนที่พร้อมจะร่วมทำทุกอย่างไปด้วยกัน คติสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ทุกหัวใจในวันนี้คือ ผู้หญิงที่รู้คุณค่าตัวเอง จะไม่มีทางยอมแต่งงานแบบถูกๆไปซะ แต่เธอเลือกแต่งงานแบบที่คุ้มค่า และดีที่สุดในชีวิตของเธอ หวังว่า podcast เนี้ยจะมอบทั้งแง่คิดกำลังใจ และความเข้าใจให้กับทุกคนนะครับ และเจอกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีครับ